ความรักของพระเจ้านำมาซึ่งความยินดี เราจะมาศึกษาพระธรรมสดุดีบทที่ 94 ข้อ 18 ถึง 19 กันต่อ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความยินดีที่พระเจ้าทรงปรารถนาจะประทานให้คุณ เมื่อข้าพเจ้าได้คิดว่าเท้าของข้าพลาด ข้าแต่พระยาเวห์ ความรักมั่นคงของพระองค์ค้ำจุนข้าพระองค์ไว้ เมื่อความกังวลมีมากในใจข้าพระองค์ การปลอบโยนของพระองค์ก็ทำให้จิตใจข้าพระองค์ปิติยินดี สดุดีบทที่ 94 ข้อ 18 ถึง 19 ความรักมั่นคงของพระองค์ค้ำจุนข้าพระองค์ไว้ พระเจ้าทรงรักคุณเสมอมา ก่อนที่คุณจะเกิด พระองค์ก็ทรงรักคุณแล้ว และได้มีแผนการที่ยิ่งใหญ่ไว้สำหรับคุณแล้ว พระคำของพระเจ้าบอกเราว่า แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา โรมบทที่ 5 ข้อ 8 พระเจ้าทรงรักคุณ ไม้กางเขนคือเครื่องหมายแห่งความรักของพระเจ้าจากสวรรค์ที่จับต้องได้สำหรับเรา ความรักของพระองค์อยู่ท่ามกลางความกังวลเรื่องความสัมพันธ์ของคุณ พระองค์ทรงรักและโอบกอดคุณไว้ ความรักของพระองค์อยู่ท่ามกลางความกังวลทางการเงินของคุณ พระองค์ทรงรักและจัดเตรียมให้ตามความจำเป็นของคุณ ความรักของพระองค์อยู่ท่ามกลางความกังวลด้านร่างกายของคุณ พระองค์ทรงรักและจะชูใจคุณขึ้น ความรักของพระองค์อยู่ท่ามกลางความกังวลเรื่องครอบครัวของคุณ พระองค์ทรงรักและกำลังดูแลคนที่คุณรักอยู่ ความรักของพระองค์ทำให้คุณมีความยินดี จงเข้ามาในอ้อมกอดแห่งความรักของพระองค์เถิด จงรู้เถิดว่าพระองค์กำลังรอคุณด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้าง คุณอยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักมั่นคงของพระองค์พร้อมกับฉันไหม ข้าแต่พระเจ้า ลูกจะไม่สรรเสริญพระองค์ได้อย่างไร ลูกจะไม่นมัสการพระองค์ได้อย่างไร พระองค์ทรงมหัศจรรย์ และความรักของพระองค์ก็ช่างอัศจรรย์เช่นกัน เมื่อลูกรู้สึกหนักจนเกินแบกรับไหว ความอ่อนโยนของพระองค์ คือที่พึ่งพิงของลูก เมื่อทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนกำลังพังทลาย ความสัตย์ซื่อของพระองค์ คือความมั่นคงของลูก ลูกขอบพระคุณพระเยซูเจ้า สำหรับความรักของพระองค์ ความรักที่ทำให้ลูกมีความยินดี ในพระนามพระเยซู เอเมน คุณคือการอัศจรรย์